ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
แต่เอาเกี่ยวกับประเด็นฝนตกนี่พี่น้อง <coughs> ฝนตกนี่ นะนี่ก็ตกอยู่นะอ่าโรดก็ไม่ต้องมาพี่น้องเนี่ยอาซาเตรียมตกไปถึงกลางคืนมักริบเนาะอิชาลาว ซุโบก็พอดีพี่น้องนะตั้งแต่เดือนสิบเอ็ด สิบสองเดือนอ้าย เนาะเราก็ไม่ปักมากกันแล้วเลยเนาะเราว่าฝนตกอืม ไอ้ฝนตกในฮะดีษตรงนี้เลยพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้องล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 องคิดเลยว่า เฉพาะเมฮะดีษเนื้อมันล้วนล้วนนี่ อ่า ถ้าว่าเปิดโอกาสอ่าให้ต่างคนต่างตีความกันเองนี่พี่น้องเลยอืมเปื่อยหมด อ่าเนี่ย นะ พอทราบว่านั้นอ่าฝนตกฝนตกดูนะบีว่าแต่ฝนตกไม่ต้องไป <laughs> เพราะฉะนั้นอุลามะได้อธิบายประเด็นว่า ฝนตกเป็นอูโซยเป็นความจำเป็นที่จะอนุญาตให้ละทิ้งไม่ต้องไปทำละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิด ไม่ต้องไปทำละหมาดจุมอะห์ด้วยพี่น้อง อ่าแต่ตรงกับวันศุกร์นั่นนะ อ่าข่าววักตูโซฮดอ่าก็บังแล้วเว้อกะ ฝนมันเทฝนมันตกอ่าชะรอกะอนุโลมไม่ต้องไปละหมาดวันศุกร์สำหรับคนนั้น แต่รายละเอียดเรื่องนี้นี่เนาะนะมันอยู่ปันพลือล่ะพี่น้อง เจาะลึกลงไปเลยรายละเอียดสักนิด คำว่าฝนตกเป็นอูซุยเป็นความจำเป็นหนึ่งที่อนุญาตให้ละทิ้งการไปละหมาดญะมาอะห์และวันศุกร์นี่ก็คือฝนตกหนักพี่น้อง อ่าตกหนักด้วยนั่น อ่าก็คือ ไม่ใช่ว่าตกเบาๆพันนี้นี้อันนี้ไม่เข้า อ่าไม่เข้า ฝนตกหนักแล้วทำให้เสื้อผ้าของเราเปียกนี่ พี่น้องถ้ามากก็มันต้องเปียก อันนั้นน่ะ นี่แหละจัดว่าเป็นอูโซยเป็นความจำเป็นหนึ่งที่ว่าอนุญาตให้ ไม่ต้องไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดและอนุญาตให้ อาละทิ้งไม่ต้องไปละหมาดวันศุกร์ แต่ประเด็นว่าพี่น้องชาวบ้านเราณปัจจุบันนี้พี่น้องมีร่ม มีเสื้อกันฝน อ่านี่ ยังครบเลยเนาะอุปกรณ์เครื่องมือ แล้วถ้าหากว่าเขามีร่มนี่กลางไปมัสยิดได้ เสื้อกาไม่ปงไม่เปียกนี่พี่น้อง ลักษณะเช่นนี้ยังจัดว่าเป็นอุโซรเป็นความจำเป็นเลยไหม นะ คิดว่าเป็นความจำเป็นเลยไหม อ่า มีร่มมีเสื้อกันฝนมีอะไร ในมัซฮับชาฟียะห์ของเราพี่น้องฟูกอฮะมีความเห็นแย้งแตกต่างกันถึงสองกลุ่ม นะ กลุ่มที่หนึ่งยึดถือว่าถึงแม้ว่าเขามีร่มสักที่ก็ตาม กลางมาเลวนี้พี่น้องไม่เปียก ก็จริง แต่ว่าต้องคำนึงเหตุผลด้วยว่าความมาชักก็ความลำบากในการมานั้น มันเกิดขึ้นไหม มีร่มก็คือเป็นฝนนังเออน่าตกชนิดที่ว่าไม่เห็นฟ้าเห็นดินที่คนแก่ว่านะตั้งลมทางอะไรนี่ อ่าเนี่ย ถึงไม่เปียกเราว่าเนาะเจียวเสื้อกันฝนมาให้มันเรียบร้อย นะไม่เปียกแน่นอนแต่ว่าในการมาถือว่า มาชักก็ อืมมีความลำบาก ไอ้นี่ก็ไม่ปลื้ม อ่านี่ก็ไม่ปลื้ม นั่นอุลามะกลุ่มที่หนึ่งเขาเล็งไอ้ตัวรมไอ้ตัวเสื้อกันฝนนี่พี่น้องไม่ได้เป็นประเด็น แต่อุลามะกลุ่มนี้เล็งตัวเอลัดเหตุผลถึงความมาชักก็ความลำบากความซูซะที่คนแก่ว่านั่นเนาะ อานี่ก็เขาอภัยให้ แต่อันหนึ่งถ้าก็เราว่าใจมาแล้วเปียกเปียกกระชานผ้าร่องจุดจุดหนึ่งใส่ถุงวายนะมัดโจเรียบร้อยมาอืมไอ้นั้นยิงคะแนนเต็มสิบเลยพี่น้องอ่ะอ่านะ แต่ว่า ถ้าหากว่า อ่าเราไม่เอาคะแนนเต็มสิบนี่นะลดมาสักเท่าใดพี่น้องอ่านี่ก็คือเหตุผล กลุ่มที่สองยึดถือว่าเมื่อมีร่มเลว กลางก็ไม่เปียก นะ ไอ้นี่ไม่ถือว่าเป็นอูโซย นะกลุ่มนี้นี่หน่อยสักอีดพี่น้อง อ่ากลุ่มส่วนหน่อยสักอีด อ่ามันเล่งว่าอย่าให้เสื้อผ้าเปียกดอกนะไอ้ถึงมาชักก็เรื่องอื่นในการเดินทางนี้ไม่พิจารณาเลย อ่าแต่กลุ่มที่หนึ่งที่ผมบอกเลยคดีนี้ อันนี้คือกลุ่มส่วนใหญ่ของ อ่ายุมฮูรในมัซฮับชาฟีอียะห์ เนาะ อะไรไม่มาเสียเลยนุ่งง่ายแล้วพี่น้องนะ <laughs> ไม่ปักเล้งเรื่องอูโซอยู่อ่านี่เรามาเล้งกับโบที่มาเนาะอืมโบที่ไม่มาเลยเนี่ยคันเลวไปซะแล้วเนาะอืม ไม่เข้าเขตเสียตัวเลวเนาะ <laughs> ฝนตกไม่ตกก็นี่นะ <laughs> อืม ฝนจีตกน้ำจีตวมก็ไม่เนาะอ่าถ้าวันเผื่อนฟ้ามาต่อวันสุดท้ายเนาะแล้วพี่น้องนะใส่ขันห้ามมาที่ว่าอืม เนาะเหมือนระบุกล่าวในหนังสืออิอานะตุตตอลีบีเล่มที่สองหน้าที่สี่สิบแปด ว่าอุซรุนจุมุอะว่าอุซรุนญามาอะห์นี่กันจุมุอะห์ อุซุยเรื่องญามาอะห์นี่เหมือนกับจุมอัตเลย เหมือนกับเรื่องจุมอัตเลย คือหมายความว่าอุซุยที่ชะรออนุญาตให้ละทิ้งการไปมัสยิดละหมาดละหมาดญามาอะห์ขี้โคนี้พี่น้อง ก็คืออุซุยนั่นแหละ อ่าที่อนุญาตให้ละทิ้งละหมาดจุมอัตด้วย แห่งเดียวกัน มีอะไรบ้างว่าอุสรุนญามาอะอียอละมาตอรุนญาบุลลุซอบะฮุ ฝนตกหนักอ่านี่ทำให้ อ่าเสื้อผ้าเปียก นะ ถ้าฝนตกหนักทำให้เสื้อผ้าเปียกปานนี้ อ่าก็ถือว่าเป็นอุซุย นะบิคีลาฟีมาลายาบุลลุฮุผิดกับกรณีที่ว่าตกก็จริงที่ว่าไม่ทำให้เสื้อผ้าโรเปียกนี่เช่นบีอังกานาโกฟีฟัน ตกน้อยๆปานนี้พี่น้องซกเซ็กอืม เอากานะยัมชีฟีกินเนนหรือเขาเดินทางมาได้ไม่ลำบากโดยมีกินเนน มีร่มมีสิ่งที่จะเป็นเครื่องมือในการกำบังฝน อ่าเนี่ย ถึงไอ้ประเด็นที่ผมว่ากีลับตรงนี้พี่น้องอ่าเนี่ยก็ลาฟิลอีอาบในหนังสืออีอาบว่าวะลากานะอินดะฮูมายัมนะอุบาลาลาหู ถ้าคนนี้มีสิ่งที่สามารถที่จะป้องกันความเปียกได้ เช่นกาลับบาเดนเช่นมีเสื้อกันฝน บันเราว่ามีร่ม ไอ้นี่นี่ลัมยันตาฟีอันฮูกานูฮูอุซรอนฟีมายัซฮารู ใครยังถือว่ามีความอูโซอยู่เลยนั่นแหละถึงมีร่มก็ดี เหตุผลลิอันนันมาชักก็มาอาซาลิกนี่เมาอยู่ดะต้น อ่าพอความลำบากมันยังอยู่ถึงยังร่มกะ ลมมังกะอะไรต่างๆพี่น้องอ่าเนี่ยมากมาย สรุปว่า เล่งความมาชักก็ตรงนั้นเป็นตัวตั้งพี่น้องอ่าเนาะแต่สรุป ตามจุมพูดของอุลามะในทัศนะที่ชัดเจนที่สุดของชาฟีอียะห์นี่ นะฝนตกแล้วนี่ถนนปรือมังพี่น้อง ในอยู่คนกรีดไม่เลวพี่น้องนะห้าไม้ตรงไหน นะนะที่อบตไม่ทำพี่น้องนะทำหมดเลยนะ สิ้นไปนกถงปลายยางในควรกะห้าไม่ลำบากเลย นะเมื่อไม่มีความมาชักก็นี่ นะก็ต้อง อ่าอะไรล่ะพี่น้องละทิ้งละหมาดยุมัดไม่ได้เลยนะตรงมาอืม อาบี และค่ะอีกประเด็นถัดมาหนึ่งพี่น้องสังเกตในหะดีษที่ว่าซัลลูฟีริฮาลิกุม ที่นี่ไม่รู้ได้ใช้มั่งเลยไหมพี่น้องนะ อ่านี่มันพ้นโควิดมาซะแล้ว นะพอรุ่นโควิดสมัยนั้นนี่พี่น้องมัสยิดปิด นะทุกมัสยิด ย่างเท้าที่คนไปบัง แต่บางมัสยิดนี่เทมด้วยกันพี่น้องบังก็มาแค่บังด้วยกันนะ จริงก็ห้ามไปละหมาดญะมาอะห์รวมกันที่มัสยิดพี่น้องนะเขาไม่ได้ห้ามการอาซานกันบัง อ่านะ เลยกับบังเฮงกับบังกับไม้เสียกันพี่น้องนะปิดเสียหมดนะก็เงียบเฉียบ แต่บางแห่งนี่มีการอาซานตั้งเอาไว้พี่น้องถึงเวลาก็มาบัง อ่าถึงเวลาก็มาบัง พอบังเลวนี้พี่น้องความจำเป็นที่จะมาละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดนี้ถือว่ามีอุโซยเลยนะนะมีความจำเป็นเรามากันไม่ได้ เลยสุนัตพี่น้องอ่านะสุนัตให้กล่าวคำว่าอาลาซัลลูฟีริฮาลิกุม อ่าหรืออาลาซัลลูฟีบูยูติกุม อ่าเนี่ย อะไรความหมายอาลาซัลลูฟีริฮาลิกุมมันเล็กเดในหะดีษที่แปลมาพี่น้องพึงสังวรเถิดพวกท่านทั้งหลายจงละหมาดกันที่บ้านผักของโบซูนั่นเลย อ่าพอบังเสร็จ ประกาศ นะ ไอ้ประเด็นคำว่าอาลาซัลลูฟีริฮาลิกุมนี่กล่าวอย่างไรกล่าวตอนไหนพี่น้องจังหวะไหน อ่าจังหวะไหน ไอ้นี่สุนัตให้กล่าวแน่นอนพี่น้องนะนะแต่ในหะดีษนี่ก็คือเหตุการณ์มันตรงกับที่นบีบอกฝนตกหนัก อากาศเย็นหนาวนั้นคนมาไม่ได้ไอ้คนที่มาได้นี่ก็ทำแล้วพี่น้องนะ นะแต่ไอ้โบที่มาไม่ได้นั้นหรือมีความจำเป็นนั้นนบีชายให้ซอบัตอ่าบอกเลยว่าอาลาซัลลูฟีริฮาลิกุม อ่าจงมายังพวกท่านทั้งหลายจงมายังกันที่บ้าน ตรงนี้การกล่าวคำว่าอาลาซัลลูฟีริฮาลิกุมสามารถจะกระทำได้สองแบบสองวิธี หนึ่งพี่น้อง หลังจากเราอาซานเสร็จแล้วบังเสร็จแล้ว อ่าพอบังเสร็จก็ นะ ประกาศทางไม่เลยพี่น้องอาลาซัลลูฟีริฮาลิกุมอาลาซัลลูฟิรริฮาลอาลาซัลลูฟีบุยูติกุม พึงสังวรเถิดพวกท่านทางไล่ละหมาดกันที่บ้านเลย อ่าเนี่ย อันนี้สุนัตโน สุนัต แล้วพออาซานเสร็จประกาศพันนี้ไอ้นี่เลยเอาลา ดีเลิศนะดีเลิศผลบุญมากกว่าวิธีที่สอง วิธีที่สองนี่ก็คือฮัยยาลันฟาลาห์เสร็จแล้วสองครั้งนั้น อ่า ฮัยยาลัสศอลาฮัยยาลัสศอลาฮัยยาลันฟาลาฮัยยาลันฟาลา เสร็จวางนั่นแหละพี่น้อง อาลาศอลลูฟีริฮาลิกุม เดี๋ยวเพิ่นว่าอะไรบังเปลกๆแล้วเนาะมัซฮับในลาวนะ อ่ามัซฮับเราเนี่ยแหละพี่น้องอืมชาฟีอียะห์เนี่ยแหละ นะ อืมเละเละพี่น้องนะเออถ้าคนที่อาจารย์ทำหน้าที่รับผิดชอบตรงนั้นนะเศร้าว่ามันเป็นอยู่เป็นลมอืมบังกระเซ็ดเลี้ยวเล่มืดเม็ดเม็ดพี่น้องตั้งพ้นตั้งลมเลยก็หา เอาสุนัตสักทีนะอาลาซัลลูฟีริฮาลิกุม เนาะกล่าวได้สองแบบพี่น้องนะนะสิ่งทุกระบุกล่าวใน เนาะพี่น้องเลได้ในหนังสือฮาชียะห์ตัรมาซีเล่มที่สองนาทีห้าร้อยยี่สิบเจ็ดถึงห้าร้อยยี่สิบแปด นะนะรายละเอียดในเรื่องดังกล่าว แต่ถ้าไปใช้สำนวนเอินเอินนั้นมักโรนั่นพี่นะ ฮาลาวลองเลยนะ จำนวนอ่าสำนวนเอินมักโรเหมือนกับในอิบารัตบอกว่าวะยุกรอฮูอายากูลา มักโรถ้าพอว่าบังเสร็จ เราไปถึงเป่าประกาศว่า ฮัยยาอาลาไคริลอามัน ฮัยยามโนอักบิลูมาเลย ฮัยยาอาลาไคริลอามัน มาเลยพวกท่านทั้งหลายนะจงมุ่งมาปฏิบัติแห่งความแห่งสิ่งที่ดีเลิศที่สุดจากบรรดาอามันอิบาดัต ถ้าว่าไปใช้คำว่าฮัยยาลาไคริลอามันนี่มักโรด้วยให้เหตุผลว่า ลิอันนะฮูบิดอะตุน ถือว่าเป็นบิดอะ เป็นบิดอะ นะถือว่าเป็นบิดอะ แต่ทำให้การบังบาตายไม้เป็นนองลากินนาฮูลายุบติลุลอาซานไม่ทำให้การบังบาตายแต่อย่างใด นะนะถ้าหากว่าเขาใช้ฮัยยาอัลลอฮ์ละฮัยยาลันฟะละอะไรครบถ้วนเรียบร้อย นะ เทวามักรุห์นี่ ไปพูดคำว่าฮัยยาอะลาไคริลอามันนี่ โบสูทางหลายจงมุ่งปฏิบัติ ในอามาลันที่ดีเลิศที่สุดจากการอามาลันก็คือการละหมาดนี่ ไปใส่สำนวนนั้นพี่น้อง แทนที่จะใส่สำนวนว่าอาลาซัลลูฟีริฮาลิกุมนี้ ไปใส่สำนวนเอินนั่นเนาะ ไอ้นี่ มักรุฮเหตุผลลิอันนะฮูบิดอะตุนเป็นบิดอะห์ นี่เนี่ย ตรงนี้คำว่าบิดอะห์ปั๊บนี่มันมีมักรุฮอยู่ด้วยพี่น้อง อ่ามีมักรุฮอยู่ด้วย แล้วอุลามะให้เหตุผลข้างในว่าลิคอบาริมัลอะฮดาซาฟีอัมรินาฮาซามาไลซามินฮูฟาฮุวะรดดุนนั่นแหละ เคยเทอุตริกรรมขึ้นมาในงานของเรานะบีว่า นะในงานศาสนาของเรานี้นี่อุตริกรรมสิ่งที่มาไลซามินฮูสิ่งที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งจากงานศาสนานี้ ฟาฮุวะรดดุนทุกมรดูทุกตลอ นี่ที่บอกพี่น้องว่าบิดอะห์เลวนี้ไปทำในสิ่งที่นบีไม่ทำนี้พี่น้อง เฉพาะในประเด็นนี้ มักรุฮ ไม่ถึงกันฮารัม ไม่ถึงกันโดลาละตกนรกนะเหมือนอย่างกับ ความเข้าใจของวะฮาบี นะ ตรงนี้มันต่างพี่น้อง มันต่าง ของวะฮาบียะนี่ของวะฮาบีก็ถือว่าถ้ากุลลุบิดอะติลเลยมันต้องโดลาละพี่น้อง อ่านั่นแหละเนาะต้องตกนรกต้องลงพิษต้องฮารัมต้องบาปสถานเดียว แต่ของเรานี่มาแยกพี่น้องให้เรามามีบิดอะฮารัมบิดอะมักรุฮบิดอะที่วาญิบบิดอะที่ซูนัน นะ บิดอะที่ฮารอสนะว่ากันไปถึงห้าฮุกุม นะตรงนี้อยู่ในเขตเพียงบิดอะที่ อ่ากะโรฮะเนาะที่มักรุฮเท่านั้นเอง นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว แปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา แปดหนึ่ง เท่านั้น